แกเมื่อกี้อะพี่พยาบาลบอกว่าดูอันนี้ยังไงนะฉันดูไม่เป็นอ่ะของแกนี่หรือเปล่าขอดูแป๊บนึงอันนี้อันนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เอ๊ะฉันว่าของฉันอยู่ในระดับคุมได้ดี
ใช่ปะ
แต่มีข้อควรปฏิบัติอยู่ด้วยนะ
เป็นไรนี่เดี๋ยวเราถ่ายกลับไปอ่านนี่นี่
ได้ได้
เมื่อกี้ฉันไปตรวจสุขภาพมา
นี่
ฉันว่าภาวะของฉันเนี่ยภาวะเสี่ยง
ฉันว่าฉันอยู่ในภาวะปกตินะ
แล้ว
ข้อควรปฏิบัติล่ะ
ควรปฏิบัติ พบแพทย์ทุกๆ 2-3 เดือน ลดการบริโภคน้ำตาลสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ปกตินะคะ ข้อควรปฏิบัติ ตรวจวัดความดันโลหิต และระดับน้ำตาลในเลือดซ้ำทุก 1 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ คนไข้คนไข้แน่ใจเหรอคะว่าคนไข้อยู่ในระดับเฝ้าระวัง
คุณพยาบาลแล้วจะต้องดูยังไงเหรอคะ
เดี๋ยวพยาบาลขออนุญาตดูใบตรวจคัดกรองนะคะ
ได้ค่ะ
คนไข้พยาบาลว่าคนไข้น่าจะอยู่ในโรคแทรกซ้อนนะคะ คนไข้มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ปกติแล้วก็จะเจ็บหน้าอกอะค่ะ แล้วก็เวลาหายใจก็จะหายหายใจแบบหอบเหนื่อยด้วยค่ะ
ข้อควรปฏิบัตินะคะ คนไข้ควรปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะคนไข้
นี่เธอช่วยอธิบายอันนี้หน่อย
อันก็ควรทำตามสามอสองสอแล้วก็แกควรรับประทานยาด้วยนะ ถ้ามียาลดหวานมันเค็มอันเนี้ยทำยากที่สุดแหละ แล้วถ้ามีภาวะแทรกซ้อนแบบไตหัวใจเหมือนแกไปตรวจสุขภาพปีละครั้งอย่างเงี้ยแล้วต้องได้รับการติดตามเยี่ยมบ้านด้วยเข้าใจหรือเปล่า
พยาบาลครับและพอดีว่าระดับน้ำตาลในเลือดของผมเนี่ยอยู่ประมาณ 130อะครับ ผมอยากทราบระดับน้ำตาลในเลือดของผมเนี่ยอยู่ในระดับไหนอะครับ
ตอนนี้นะคะ คนไข้อยู่ในระดับเฝ้าระวังนะคะ สีเหลืองนะคะเอ่อข้อควรปฏิบัติคนค่ะหนึ่งนะคะ คนไข้ต้อง 3 อ 2 ส และ 2 รับประทานยาอย่างต่อเนื่อง 3 พบแพทย์ทุก 2-3 เดือน และ 4 ลดการบริโภคหวานมันเค็มสู้ๆนะคะคนไข้ต้องลดให้ได้ และ 4 ตรวจภาวะแทรกซ้อนทางตาไตหัวใจอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ
ครับ
คนไข้
อ๋อโอเค
ฮะมันจะอ้วนเกินไปแล้ว หรือว่าฉันจะอยู่ในภาวะวิกฤต ข้อควรปฏิบัติ ปฏิบัติตามหลัก 3 อ 2 ส รับประทานยาอย่างต่อเนื่อง รับประทานอะลดรับประทานของหวานมันเค็มอ้าฉันทำไม่ได้
และข้อที่ 4 นะคะ คนไข้ คนไข้ควรตรวจภาวะแทรกซ้อนทางตาไต หัวใจเท้าอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ และ 5 พบแพทย์ตามนัดทุก ๆ 4 สัปดาห์นะคะ